พี่ถึงไหนแล้วคะ
เกือบจะเสร็จสองแถวแล้วค่ะ
จะเสร็จแล้ว
นะคะตัวนี้ก็ไม่ยากเลยค่ะ ถ้าเกิดนั่งถักไปทั้งวันพี่อีทก็สบายสบายหนึ่งชิ้นค่ะ
สบายสบาย โอเค แล้วก็วันนี้รู้สึกยังไงได้มาร่วมงานกับทาง ChocoCraft Together อยากทราบความรู้สึกนิดนึง
อ๋อรู้สึกดีใจมากๆค่ะเพราะว่าการที่เราได้พาผู้พิการทางสายตาค่ะออกมาทำกิจกรรมข้างนอกค่ะเป็นการเปิดทั้ง mindset ของกลุ่มผู้พิการเองนะคะที่เขาได้มาเจอผู้คนเนาะและได้มาแสดงศักยภาพให้คนอื่นได้เห็นและก็ทำให้คนในสังคมนะคะคนลูกค้าที่มาที่เนี่ยได้เห็นศักยภาพของผู้พิการด้วยเป็นความภูมิใจแล้วก็ดีใจมากที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะเราก็ยินดีเช่นเดียวกันเนาะอยากฝากไว้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบงานคราฟต์นะงานคราฟต์งานหวายหรือว่างานศิลปะประเภทนี้นะมัดถักทอสานนะติดตามที่เพจ V Craft Thailand ได้นะคะเนาะก็จะเจอคุณครูพึ่งนะแล้วก็ทีมงานแล้วก็จะมี
ค่ะ
ทีมผู้พิการทางสายตาอีกหลายท่านเนาะแล้วก็มีงานที่สร้างสรรค์ใหม่ๆอยู่ตลอดเลยต้องขอบพระคุณมากจริงๆที่วันนี้ให้เกียรติบ้านหวายแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ChocoCraft Thailand เข้าร่วมกิจกรรม ChocoCraft Together Project ในวันนี้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แค่รู้ว่าฉันไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกที่มันโหดร้าย แค่รู้ว่าฉันไม่ได้อยู่ลำพังท่ามกลางเรื่องราวมากมาย แค่รู้ว่าฉันไม่ได้เดินคนเดียวบนทางที่แสนไกล แค่มีเธอ
เคยนะคะที่ได้เชิญไป
แค่รู้ว่ามี
เนาะจาก
ตะกร้าจากทางบ้านหวาย
เธอ
ใช่ค่ะ
นะคะรุ่นนี้นะ
โอเคค่ะแล้วก็นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นของการเดินทางนะคะของโปรเจกต์
โอ้ ยเห็นไหมคะทำได้
Choco Craft Together นะคะก็ยังคงตั้งใจที่จะสานต่องานคราฟต์งานศิลปะนะคะในรูปแบบใหม่ๆอยากฝากผลงานแล้วก็ฝากให้ลูกค้าทุกท่านติดตามบ้านหวายคลอง9แล้วก็ Choco Craft Thailand ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ทำได้ค่ะ เรามีผู้พิการสายตาที่อายุ 60กว่าก็ทำค่ะเนี่ยใบ ต้นตะกร้าหวายนั่นคืออายุ 60 กว่านะคะทำใช่ค่ะ ใช้ ใส่ก็ เจอแบบเป็นสายของ เนี่ยค่ะคนที่มีของ จุกจิกจุกจิก
โลกที่มันโหดร้าย แค่รู้ว่าฉันไม่ได้อยู่ลำพังท่ามกลางเรื่องราวมากมาย แค่รู้ว่าฉันไม่ได้เดินคนเดียวบนทางที่แสนไกล